ไหนมาลงบ้านแล้วเนี่ยบ้านโมจิอยู่ตรงไหนลูกไหนไปบ้านตัวเองบ้านตัวเองอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนบ้านตัวเองอะ่ะไม่ใช่ตรงนี้อันนี้มันโซฟาคนอาไมนอนเนี่ยขนหลุดขนล่วงเดี๋ยวมาทําหน้าเมินยังมาทําหน้าเมินอืมอืมขนหลุดขนล่วงเปื้อนไหมเนี่ยอืมแล้วใครทําความสะอาดเือใคร แม่นอนสบายใจไม่ได้สนใจใครเขาหลอกไม่มีประโยชน์ช่วยอะไรก็ไม่ได้มีแต่ภาระใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยนี่นี่เปื้อนหมดเนี่ยต้องเอาไปซักเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยขาวสะอาดแล้วเนี่ยอันนู้นก็ไปทำก็ยุกขยุขย้ยไว้เนะี่ยอืมเป็นยังไงเนี่ยทำงานเป็นหรือเปล่า ทำงานอะไรเป็นอือทำประโยชน์อะไรเป็นเนี่ย้าบอกมาก่อนอืมบ้านเองอยู่ไหนบ้านเองอะไปไปบ้านตัวเองเลยบ้านตัวเองอยู่ไหนบ้านเธออยู่ไหนไปเลยไปบ้านบ้านอยู่ไหนลูกไปสิไปไปบ้านตัวเองบ้านตัวเองอยู่นน้น ไปลูกเร็วจะทำหน้าอย่างนี้นะบ้านตัวเองอยู่ไหนบ้านตัวเองอะมื่นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้มิดได้นะบ้านเธออะบ้านเธออยู่ไหนบ้านเธออะอะอืมอืบ้านเธออยู่ไหนฮะฮะบ้านเธอเธอะบ้านเธออยู่ตรงไหนบ้านเธออืมต้องมาป็นหลอก บ้านโมจิอยู่ไหนบ้านโมจิอะลูกไหนบ้านอยู่ตรงไหนอะ่ะหลงบ้านและชอบมาแอบนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยอืม,มเขาเรียกหาแล้วก็ไม่ไปเนีน่พ่อเองเรียกล้วไปไปที่เล้ขวานลังเรียกโมจิดิน่ะขวานลังเรียกโมจิดีไปไปหาพ่อเองนะพ่อเองเรียกแล้วนะเขาเรียกนะโมจิว่างั้นนะไปที่ละไป ไปลุกไปโมจิวางงั้นนะโอ้โมจิวางงั้นนะไปโมจิวางงั้นนะไปไปเลยไปเลย